แพทสอนลูกเรียนออนไลน์ ต้องบอกเลยว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สุดสตรองจริงๆสำหรับคู่ของคู่ของนักแสดงพิธีกรสาวแพทประภาและลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างเบนซ์ เรซซิ่ง เพราะว่าว่าบ้านนี้น่ารักทั้งอบอุ่นมากๆ แต่ล่าสุดหลังจากที่ออกมารายการแฉแพ้แพทนั้นก็ได้เปิดใจถึงเล่าถึงมุมที่เคยไม่ค่อยรู้ เมื่อนั้นนั่นมุมที่โหดของเจ้าตัวนั้นเวลาที่สอนการบ้านลูกนั่นก็คือสอนตอนลูกลูกเรียนออนไลน์เอาว่าเอาเป็นว่าจะโหดขนาดไหนค่ะไปไหนไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ แพทสอนการบ้านลูกในช่วงเรียนออนไลน์เอาว่า เอ บี ซี นั้นเป็นอันอันไทย A A A ก็คือ เอ และ A อะไรที่ทำให้ณท่าตีและก็คือ พิง เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้อันไหน B อันไหน A ที่ทำให้ต้าตีและถึงเวลากล่าวตีแล้วหรอแพทก็โอเคอย่างหน้านี่ก็คือเราเหมือนกับงานมาแล้ว เอ บี ซี สามตัว I I set และแม่แม่ขอแค่นี้ให้ลูกครูครูล้มมาแล้วก็ได้ชื่อได้ชื่นใจว่า เอ บี ซี นั้นเป็นครูถามว่าตัวอะไรจะได้ตอบได้ B ไม่ใช่ L L ก็ไม่ใช่ทำอะไรทำท่าดีท่าตี งานในหนุ่มโอ๊ตก็ปาโนดหนุ่มโอ๊ตปราโมทย์ประเสริฐก็ว่า